นางธนพรพรหมเทพ นางคำเอ้ยพรหมเทพ ซึ่งเป็นแม่กับย่าของนายดวงเพชรพรหมเทพหรือน้องดอมยังคงทำบุญตักบาตรเป็นประจำทุกเช้านะคะ หลังจากที่น้องดอมเสียชีวิต ก็เป็นการทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ นางธนพรเปิดเผยว่าล่าสุดสถานเอกอัครราชทูตไทยในอังกฤษได้แจ้งมายังครอบครัวให้ได้รับทราบว่าศพของน้องดอมจะมีพิธีฌาปนกิจที่เมืองเลสเตอร์ จะไม่นำศพกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลาประมาณ 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งจะตรงกับเวลาในไทยในช่วงประมาณ 16:30 น.ซึ่งทางครอบครัวก็จะจัดพิธีทางศาสนาคู่ขนานกันไปในอำเภอแม่สายค่ะ
ตรงกับบ้านเราก็4:30ที่บ้านก็จะจุดธูปแล้วก็จะสวดให้น้อง แบบนั้นไปด้วยเหมือนกันนะคะจะสวดแบบพิธีบ้านเราเหมือนกันค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำพิธีของเรื่องเสร็จแล้วก็จะนำอัฐิมาเมื่อไหร่ครับ
ทางนั้นบอกว่าประมาณอีก3 วันนะคะถึงจะนำอัฐิออกมาได้ค่ะ
นางธนพรระบุนะคะว่าถ้าหากได้รับอัฐิของน้องดอมแล้วก็จะนำมาประกอบพิธีทางศาสนาตามประเพณีและความเชื่ออีกครั้ง 3 วัน 2 คืนที่วัดพระธาตุดอยเวาค่ะ จากนั้นจะประกอบพิธีลอยอังคารในแม่น้ำโขงต่อไปค่ะ